สวัสดีครับรายการอาจารย์มานพพบปัญหาในวันนี้นะครับผมอยู่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะอยู่ที่ร้านอ้อมเขานะก็มีภูเขาอยู่ข้างหน้านะครับณขณะที่ขับรถมาเนี่ยก็มีลูกค้าของอาจารย์เจี๊ยบเป็นลูกค้าทำบัญชีนะครับเขาเข้ามาถามเกี่ยวกับเรื่องของการจดทะเบียนจัดตั้งนะครับเขาบอกอย่างนี้ครับ พอดีที่บริษัทเนี่ยอยากจะปรึกษาเกี่ยวกับการนำเข้าสินค้ามาขายในรูปแบบของบุคคลธรรมดาอยากจะเปลี่ยนเป็นนิติบุคคลรายได้ตอนนี้ประมาณ2ล้านบาทต่อปีเนี่ยเขาอยากจะมาปรึกษาว่าควรจะเป็นนิติบุคคลไหมคือควรจะเปิดเป็นบริษัทใหม่ดีไหมอะไรเงี้ยมาถามอาจารย์เจี๊ยบอาจารย์เจี๊ยบมีมุมมองไงครับ
ค่ะก็มีมุมมองว่าตัวเขาเองอะนะคะจะต้องมีการพิจารณาก่อนว่าจะเป็นบริษัทเพราะอะไรทำไมถึงอยากเป็นบริษัทอะนะคะแล้วกรณีที่เป็นบุคคลธรรมดาแล้วมันไม่ดียังไง
ครับ อืม
นะคะก็เลยให้เป็นทางเลือกเขาเพื่อให้เขาเนี่ยได้ตัดสินใจอะนะคะว่า1คุณต้องการความน่าเชื่อถือไหมนะคะการที่คุณเปิดเป็นบริษัทเนี่ยแน่นอนละค่ะมันมีความน่าเชื่อถือมากกว่าการที่คุณเป็นบุคคลธรรมดาอยู่แล้ว
อืม ครับ
นะคะซึ่งความน่าเชื่อถืออาจจะประกอบด้วยหลายๆลักษณะเหตุผลน่ะนะคะไม่ว่าจะเป็นมีตัวตนอย่างแน่นอนนะคะ
อืม
เชื่อว่าคุณจะไม่โกงลูกค้าได้รับสินค้าอย่างแน่นอนหรือถ้าเกิดสินค้ามีความเสียหายอะไรมาเนี่ยจะได้ เรียกร้องหรือดำเนินคดีหรือมีการเปลี่ยนสินค้าให้
อืม
คือพวกนี้ค่ะคือเรื่องของความน่าเชื่อถือ
อืม คือถ้าเกิดเปิดมานานเป็นบริษัทสามารถดูได้จากกรมพัฒนาธุรกิจการค้าว่าใครเป็นกรรมการมันดูน่าเชื่อถือคุณจดทะเบียนเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ลักษณะนี้ก็จะเป็นบอกถึงความน่าเชื่อถือ
ค่ะ
ครับ
ส่วนเรื่องที่สองนะคะ คุณเนี่ย ทำธุรกิจที่ว่าเป็นร้านค้ามาในนามบุคคลธรรมดาคุณทำแค่เพียงตัวคนเดียวไหมหรือว่าทำร่วมกันกับเพื่อน
อืม
นะคะถ้าวันนี้คุณทำร่วมกันกับเพื่อน ในการเรื่องของการตัดสินใจอะไรต่างๆเนี่ยคุณยังร่วมกันอยู่คุณกลัวว่าเพื่อนของคุณเนี่ยจะเบิกเงินจะนู่นจะนี่จะนั่นคือมันอาจจะมีปัญหาถ้าเกิดคุณประกอบธุรกิจบุคคลธรรมดาอยู่
อืม
นะคะกรณีแบบนี้ก็ควรจะเปลี่ยนมาเป็นบริษัทมันจะได้มีความน่าเชื่อถือถ้าเกิดมีการบริหารงานที่ไม่ดีแล้วมันก็จะหยุดอยู่ตรงที่เงินที่เราลงทุนไปเท่านั้นไม่กระทบถึงทรัพย์สินส่วนตัวของเราที่ไม่เหมือนบุคคลธรรมดานะ
อืม ครับ
ถ้าบุคคลธรรมดาตัดสินใจอะไรลงไปแล้วแล้วมันเกิดผิดพลาดขึ้นมานะคะ ความเสียหายที่เกิดขึ้นอาจจะลามปามไปยังทรัพย์สินส่วนตัวของเราด้วยไม่ใช่แค่เพียงเงินที่เราเอาไปลงหุ้นกับเพื่อนเพื่อเปิดร้านเท่านั้น
อืม
ค่ะ แล้วส่วนเรื่องที่3เลยนะคะก็คือเรื่องของค่าใช้จ่ายแฝง ค่าใช้จ่ายแฝงในที่นี้หมายถึงว่าหากเราเปิด ในรูปแบบนิติบุคคลบริษัทห้างหุ้นส่วนเราจะต้องมีค่าทำบัญชีรายเดือนเพื่อที่จะต้องจ้างนักบัญชีเนี่ยมาทำบัญชีให้
ครับ อืม
นะคะหรือถ้าเกิดคุณทำบัญชีเองเนี่ยคุณก็ต้องจ้างพนักงานบัญชีเข้ามาทำบัญชีให้แล้วก็ต้องมารับความเสี่ยงว่านักบัญชีของคุณนี่จะดูแลบัญชีภาษีของบริษัทคุณได้ถูกต้องครบถ้วนไหม
อืม
นะคะ แล้วก็ยังมีค่าใช้จ่ายในเรื่องของค่าตรวจสอบบัญชีของผู้สอบบัญชีอีกนะคะที่เขาจะเก็บปีละครั้ง
อืม อืม
นะคะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ ความซับซ้อนของธุรกิจนะคะหรือความยากง่ายของงานหรือรายได้ค่าใช้จ่ายหรืออะไรหลายๆอย่างแล้วแต่ผู้สอบบัญชีเขาจะคิด
ซึ่งแล้วแต่ผู้สอบบัญชีจะคิดว่าค่าสอบบัญชีปีหนึ่งจะเก็บเท่าไหร่
ใช่ค่ะ
แน่นอนคุณมีต้นทุนเพิ่มขึ้นมา2กลุ่มแน่นอน
อือฮึ
ค่าทำข้อสอบ
ใช่ค่ะนอกจากนี้นะคะคุณมาเปิดเป็นบริษัทค่าใช้จ่ายแฝงก็คือค่าจดจัดตั้งบริษัท
อืม
นะคะการจดจัดตั้งบริษัทหลายคนอาจจะมองว่าเอ้ยมันก็ไม่แพงนี่
ง่ายด้วย
ง่ายด้วยนะคะใช่ค่ะแต่จะมีเรื่องนี้ค่ะเมื่อจดจัดตั้งแล้วก็ต้องมีเลิกใช่ไหมคะถ้าวันนี้ธุรกิจของคุณเนี่ยคุณมองไปแล้วมันอาจจะเดี๋ยวทำไปก่อนมันอาจจะเป็นระยะสั้นนะหมายความว่าไม่เปิดกันยาวๆนะคะกอบโกยเงินในช่วงนี้ก็พอ 3-4 ปีเราก็เลิกกันไปนะคะกรณีนี้ไม่ควรจะเป็นบริษัทเลยค่ะเพราะมันจะมีค่าเลิกนะคะค่าจดทะเบียนเลิกเนี่ยมันเลิกยากแล้วก็ค่อนข้างแพงด้วยนะคะบางที่คิด
อืม
30,000 50,000 บาทแล้วแต่ความยากง่ายของงานซึ่งส่วนใหญ่ก็จะอยู่ประมาณ 25,000 บาทขึ้นไป
อืมครับ
นะคะ แล้วก็ถัดมาค่ะเหนือสิ่งอื่นใดเลยก็คือเรื่องของรายได้นะคะรายได้ของบุคคลธรรมดาของคนนี้อยู่ประมาณเท่าไหร่หรอนะคะตามเคสที่ปรึกษาเนี่ยเพิ่งจะอยู่ประมาณล้านกว่าบาทแต่แตะ2ล้าน
อืม
นะคะถ้าเป็นแบบนี้บุคคลธรรมดาอาจจะคุ้มกว่านะคะเพราะบุคคลธรรมดาเนี่ยเสียภาษีแบบขั้นบันได
อืม
นะคะไม่มีค่าใช้จ่ายแฝงเรื่องของค่าทำบัญชีด้วยค่าตรวจสอบบัญชีก็ไม่มีนะคะแต่ถ้าเกิดคุณมาเป็น นิติบุคคลนะคะคุณอาจจะมองว่าคุณไม่เสียภาษีเลยแต่คุณอย่าลืมไปนะการที่คุณเป็นนิติบุคคลค่ะคุณจะต้องเก็บบิล รายรับรายจ่ายเปิดบิลต่างๆคุณมีคนมาทำให้คุณแล้วหรือยังคุณมีเวลาทำไหมหากคุณเป็นบุคคลธรรมดาคุณไม่ต้องทำนะแต่ถ้าเกิดคุณเป็นนิติบุคคลแล้วคุณต้องทำแล้วคุณไม่มีเวลาทำแปลว่าคุณเก็บบิลไม่ครบถูกไหมคะเมื่อเก็บบิลไม่ครบภาษีของนิติบุคคลอาจจะสูงก็ได้
อืม ครับ ครับ
ค่ะประมาณนี้ค่ะคร่าวๆ
โอเคดังนั้นก็แล้วแต่เงื่อนไขของแต่ละคนนะครับในเรื่องของการเป็นนิติบุคคลอยากจะถามอาจารย์เจี๊ยบแล้วทำไมเขาถึงอยากจะเป็นนิติบุคคลกันเวลาที่ทำเป็นบุคคลธรรมดามาสักพักหนึ่งแล้วทำไมเขาถึงอยากเป็นนิติบุคคลด้วยเหตุผลอะไรโดยทั่วๆไปที่อาจารย์เจี๊ยบมีประสบการณ์มา
ค่ะอาจารย์ก็อาจจะในเรื่องของ ผู้ร่วมทุนน่ะค่ะอาจารย์มีหลายคนไม่อยากปวดหัวก็เลยเฮ้ยมาเป็นนิติบุคคลดีกว่าเพราะว่าทุนที่เราลงไป
มันมีชื่อร่วมกันเลย
ใช่ใช่ค่ะอาจารย์แบบชัดเจนทำตามกฎหมายเลยอะไรอย่างงี้เนาะ
อ๋อ อืม
หรือ2ค่ะรายได้เขามันค่อนข้างเยอะนะคะการที่อยู่ในรูปแบบบุคคลธรรมดาจะทำให้เขาเสียภาษีเยอะก็เลยเปลี่ยนมาเป็นนิติบุคคลดีกว่า
อืมเป็นนิติบุคคลเนี่ยอัตราภาษีมันจะคงที่นะ
ใช่ค่ะ
แล้วมันก็ต่ำกว่าบุคคลธรรมดาด้วยถ้าเกิดรายได้ของคุณค่อนข้างเยอะสัก4 ล้าน5 ล้านเนี่ยก็ควรเป็นนิติบุคคลแหละจะได้ประหยัดภาษี
ค่ะ
ก็มีหลายเหตุผล
ค่ะหรือเขามีความเสี่ยงในตัวของสินค้าเช่นมันจะเสียหายมันจะระเบิดมันจะไปโดนหรือว่าขายพวกครีมอย่างเงี้ยค่ะมันไปโดนลูกค้าแล้วทำให้ลูกค้าหน้าพังหน้าพังอาจารย์
หน้าแหก เออหน้า หน้าพังอ่ะ
หน้าพังนะคะพอหน้าพังแล้วจะต้อง
ถูกฟ้อง
ชดใช้ค่าความเสียหายเหล่านี้นะคะมันก็เลยเป็นเหตุผลที่เขาจะเป็นนิติบุคคลดีกว่าการที่เป็น
จะเป็นบริษัทจำกัดชื่อลงท้ายว่าจำกัดเนี่ยก็จำกัดว่าคุณลงในบริษัทนี้เท่านั้นลงในห้างหุ้นส่วนนี้เท่านั้นคุณก็รับผิดชอบแค่เงินที่คุณลงหุ้นเท่านั้นแต่ถ้าเกิดในรูปแบบบุคคลธรรมดาแล้วก็มันทะลุทะลวงไปถึง
อืม ใช่ค่ะ
ทรัพย์สินส่วนตัวได้นะถ้ากรณีที่เกิดคุณไปทำสร้างความเสียหายกับบุคคลภายนอกแล้วความเสียหายมันเยอะๆ
อะฮะ
ทรัพย์สินส่วนตัวของคุณอาจจะต้องถูกเอาไปจ่ายหนี้ให้กับคนอื่นหรือบุคคลภายนอกที่เกี่ยวข้องกับร้านค้าของคุณด้วย
ใช่ค่ะ
โอเค